สวัสดีค่ะ วันนี้มากินส้มตำกันนะคะ ส้มตำเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม <laughs> วันนี้อารมณ์ที่จะมาแบบกินส้มตำกุ้งสดนะคะ แต่ว่ากับหมี่ แล้วก็จะมีไข่ต้ม แล้วก็จะมีปลาหมึก <laughs> สีดำไปหน่อยนะคะ มันมันอยู่นานแล้วเนาะ ปลาหมึกแห้งนะคะ ปลาหมึกแห้งทอด มะเขือ แล้วก็ผักสลัดนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ หิวแล้วเนาะ มากินด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ มากินด้วยกันนะเจ้า ส้มตำคนเหนือนะคะ จะเริ่มจากตรงไหนก่อน ขออนุญาตไข่วางตรงนี้ อันดับแรกต้องชิม ขออนุญาตใช้มือนะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ โอ้ย ขออนุญาตแบบ อยากกินแบบนี้อะ ใส่กุ้งเข้าไป อันนี้ขอวาง ทิชชู่ แล้วก็ขอใส่หมี่ วันนี้ขอเสียมารยาทในการใช้มือนะคะ ถ้าไม่ใช้มือกินมันไม่อร่อยนะ มีใครอยากกินด้วยไหมคะ โอเค ขออนุญาตใส่ จับแบบนี้เลยนะ โอ้โห คำแรก คำแรก จะเข้าปากยังไงเนี่ย โอ้ my Buddha อืม บอกเลยว่าอร่อยมาก อืม ขออนุญาตกินกับมะเขือ อืม มะเขือแก่ไปหน่อยไม่ชอบเลยอ่ะ อยากกินมะเขือในสีขาวอ่ะ ขอกัดแบบนี้เห็นยัง อันนี้ในดำอ่ะไม่ค่อยชอบอ่ะ ไม่ชอบกินของแก่ <laughs> อันนี้เกือบแก่ โอเคให้อภัยได้ อืม หัวฟูเลย <laughs> กินด้วยกันนะคะ ขอโซยแบบนี้นะ อร่อยมาก ส้มตำนี่บอกเลยว่าเป็นเมนูที่แบบกินเท่าไหร่ไม่เคยเบื่อเลยอ่ะ อืม อืม ขอกินกับหมี่ อืม อืม <laughs> อาหารฝรั่งมันแรกก็ไม่ยอมนะคะ อืม สุดยอด ทำกินเองก็ดีแบบนี้นี่เองเนาะ แบบ เราจะกินอะไรก็ได้ เราใส่อะไรก็ได้อะ สุดยอด อร่อยมาก ขอเอาอันนี้กลับแบบนี้ อร่อยอ่ะ ส้มตำอันนี้จะไม่ค่อยใส่อะไรเยอะนะคะ ไม่ใส่ถั่วดิน ขี้เกียจกินถั่วดินแล้วนะคะ อืม อร่อย <laughs> อร่อยหัวฟู หัวฟู สระผมใหม่อะหัวฟูเลย ไม่อยากใส่น้ำมันอะไรนะ เดี๋ยวกลัวมันเหนียว อืม มะเขือหวานมาก อร่อย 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 ขอกินไข่ อือหือ อือหือ เหนียงมา <laughs> มองตัวเองว่าเหนียงมาแล้ว อร่อยมาก ขอกินแบบเดิม ฝนจะตกอีกแล้ว บรรยากาศดีมาก <sighs> บรรยากาศสุดยอด เมี่ยงส้มตำนะคะ เมี่ยงส้มตำ ใครอยากกินเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ เชิญมากินด้วยกันได้นะคะ น้องแมวกินด้วยกันไหมคะ น้องลิลลี่ค่ะ <laughs> น้องลิลลี่ค่ะ กินส้มตำกับหม่ามี้ไหมคะ นี่ใส่กุ้ง เอ้ย ไม่ใช่ปลาหมึกแห้ง แล้วจะเข้าปากยังไงเนี่ย ด้วยความขี้โลภ อืมอืม หัวฟูมากเลย จับก็ไม่ได้ ผมออกมาอย่างนี้ตลอดปีตลอดชาติเลยอ่ะ มันไม่เคยเรียบกับเขาเลยสักที <laughs> ตลกอ่ะ อืมเข้าไปหน่อย ช่างเถอะ กินไข่ดีกว่า อืม อร่อย กินกับผักสลัด ใช้มือเชื่อ ไม่เป็นไร มือเราเข้าปากเรา <laughs> ไม่ได้ป้อนใครนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใส่อย่างดี ชิ้นใหญ่เกินอ่ะ อืม เดี๋ยวค่อยกลับ ใส่กุ้งแล้วกัน เอ้ย อย่าบินมาทางนี้นะเว้ย ไอ้นกบ้า ข้างบ้านเขาเลี้ยงนกนะ <laughs> อืม อืม มีคนแอบมอง อืมมันแก่อะ มันจะแก่ไหมเนี่ย อืม อืม นี่นั่งมองนกเหรอ หืม นี่นั่งมองนกเหรอ ที่นี่ดีหน่อยนึงแบบ พวกเด็กๆไม่ค่อยชอบกิน ไม่ค่อยยุ่งกับอาหาร อืม มุมมามนิดนึงนะคะ ขอเสียมารยาทวันนี้ <laughs> กินคนเดียวนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ ใช้มือเลย ไม่ใช้มือมันไม่อร่อย อืม ขออภัย <laughs> เผ็ดมาก อืม มันก็ไข่ ลี่อยากกินส้มตำกับมัมมี่เหรอหืม นางลี่ มันชื่อลิลลี่ <laughs> อร่อยอ่ะ ทางนี้ฝนจะตกแล้วนะ ทางโน้นเป็นไงกันบ้าง ทางโน้นเป็นไงกันบ้าง ฝนจะตกไหม อืม ช่วงนี้หน้าฝนไปไหนพกร่มกับ เสื้อกันฝนติดตัวไว้ด้วยนะคะ ไม่รู้มันจะตกเมื่อไหร่ อืม อร่อย มะเขือหวานมาก ชอบกินกับลาบปลานิลอ่ะ หรือลาบหมู ลาบเหนือนะ อร่อย อ่ะคิดแล้วอยากกิน เดี๋ยวไว้ทำสักวันหนึ่ง หรือว่าซื้อเอาดีกว่า <laughs> ขี้เกียจ ขี้เกียจเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าทำกินเองมันก็ได้เยอะ สะใจดี อืม ผู้บ่าวเห็นกินอย่างนี้หนีกันหมดแล้วเนาะ <laughs> ไม่เป็นไร ก็บอกว่า I don't care <laughs> อร่อย อืม หัวฟูมากเลยอ่ะ ช่วงนี้ติดตาม โอ้ย ติดตามข่าวลุงพล ตาแฉะไปหมดแล้ว มีใครติดตามเหมือนเราบ้างเนี่ย <laughs> อยากรู้ว่ามันจะจบยังไงเหมือนกันนะเนี่ย อยากรู้ว่าผลสุดท้ายลุงพลจะโดน โดนเข้าคุกหรือเปล่า หรือว่าจะทำอะไรได้หรือเปล่า คดี คดีนี้จะปิด จะจับผู้ร้ายได้หรือเปล่า เอาจริงๆตามคดีนี้มาเป็นปีแล้วเนี่ย นานมาก ไม่มีที่สิ้นสุดสักที อืม มะเขือเทศอร่อย กินกับหมี่ก็อร่อยเหมือนกันนะ รสชาติก็จะคนละอย่างกับกิน กินกับขนมจีนอ่ะ อืม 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 ว่าส่วนดอกประกาศอะไรไม่รู้น่ะ ตกใจนึกว่าใครมาพูดอยู่ข้างๆ อืม กินข้าวกันหรือยังคะ ใครยังไม่กินมากินด้วยกันนะ บอกเลยว่า ล้ำล้ำล้ำแต๊ะๆนะ <laughs> ตกหัวฟู หัวฟูมากเลยอ่ะ ขออนุญาตไปเอา อันนี้แป๊บนึง ไม่ไหวทนสภาพตัวเองไม่ไหว โอเค เป็นกระต่ายน้อยนะคะ กระต่ายน้อย เออ งี้ดีหน่อย กินต่อ อร่อย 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 อืม ข้างบ้านคงอยากกิน ได้ยินเสียงเปิดเปิดประตูมาดู นี่แต่มะเขือเริ่มแก่ทั้งนั้นเลยอ่ะ เออ โลตัสนี่ขายของอะไรยังไงเนี่ย เอาของแก่มาขายให้กัน กินกุ้งว่ะ อืม เส้นหน่อย กินด้วยกันไหมคะ อืม กินผักหน่อย มะเขือหวานหวาน ดูดนิ้วเลยนะคะ ดูดนิ้วโชว์ ไปคิดลึกเนาะ อูเล่นไปอันเนี้ย ใส่กุ้งลงไปนะคะ ทำเป็นเมี่ยง อร่อย คิดว่าหลายคนเห็นแล้วต้องอยากกินแน่เลยแบบนี้ ลองไปทำกินดูนะคะ เมี่ยงส้มตำกุ้งสด โอ้ my Buddha นะคะ อร่อยมาก <laughs> ขอดูดนิ้วหน่อย อืม ตินตินส่งข้อความมาอะไรอ่ะหืม ขอดูหน่อย โอ้ย ตินตินมากินส้มตำด้วยกัน ช่วงนี้ไม่ได้ไปหาเลย ฝนตก อยู่บ้านได้แต่กินเหนียงจนออกแล้วเนี่ย ฝนปล่อยๆแล้ว อากาศดีดี โอ๊ยนึกว่าปลาหมึกพริกแห้ง <laughs> อืม ปลาหมึก ปลาหมึกแห้งหอมหอมอ่ะ ปลาหมึกแห้งทอด ซื้อจากอะไรนะ ชอบนอนตอนดึกอ่ะ แล้วดูเขาไลฟ์สดขายของ อะไรอ่ะอาบังอะไรอ่ะ ที่ตอนนั้นอ่ะ ลุงอะไรอ่ะอาบังซันเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ จำไม่ได้คนภาคใต้อ่ะ ที่คนชอบดูเขาเยอะๆอ่ะ อ่ะชอบดูแบบดูด้วยแล้วก็ต้องเอฟไปด้วยอ่ะ หยุดไม่ได้จริงๆเลยเนาะแบบดูแล้วแบบมือลั่นตลอดเลย ลั่นแต่ของกิน บางทีกินไม่หมดของเสีย ช่วงนี้หักห้ามใจ ไม่ดูไลฟ์สด ไม่ดูไลฟ์สดเอ่อเข้าไลฟ์ของกินเลยนะ ไม่ดูเลย แต่ว่าเข้า Lazada แทน <laughs> เข้า Lazada แล้วก็ เอ่อ ออเดอร์ของกินนะคะ ตอนนี้ก็ออเดอร์พริกหม่าล่ามาอีกแล้วนะคะ อะไรนะ ซุปก้อนหม่าล่า หม่าล่า หมา หม่าล่า ไม่ใช่หมาล่า หม่าล่า โอเค <laughs> คนอื่นเขา เขาแบบ สั่งแต่ของแบบสวยๆงามเสื้อผ้ากันใช่ไหม ของเรานี่แบบ เปิดเข้าไปดูมีแต่ออเดอร์ของกิน ถ้าไม่ของกินก็ของแมว ของกินแมว หรือไม่ก็ทรายแมว เสื้อผ้านี่ไม่ค่อยมีอ่ะ ปีหนึ่งจะซื้อครั้งหนึ่ง อืม อร่อยจนบอกไม่ถูก เผ็ดมาก ใส่พริกไปกี่เม็ดเนี่ย เก้าเม็ด เมื่อก่อนกินพริกเม็ดเดียวนี่ก็ว่าเผ็ดแล้วนะ เดี๋ยวนี้ซัดเข้าไปเจ็ดเม็ดแปดเม็ดเก้าเม็ด ข้างบ้านคงอยากกินกับเราอะ เปิดเปิดประตูซะเสียงดังเลย อืม ผู้เห็นคงจะหนีเนาะคิดว่าเราเป็นปอบ <laughs> ชวนไปกินอาหารโรงแรมนี่ไม่ไปเด้อ ผักพอแล้ว พักเบรกกินน้ำหน่อย อืม จุ้ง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 สดจุ้งสด อืม ช่วงนี้ใครทำ ไอ เอฟ บ้างอ่ะ Tabtim เพิ่งทำได้ กี่วันเนี่ยสามวัน <laughs> ทำ ไอ เอฟ สี่สิบยี่สิบนะคะ กินสี่ชั่วโมง งดกินยี่สิบชั่วโมง เผื่อจะได้ลดน้ำหนักลงบ้าง กินเก่ง จุ้งตัวสุดท้าย อืม อืม ยอด สุดยอดมาก อืม อิ่มแล้ว โอ้โห ความรู้สึกว่าเผ็ดขนาดไหนนี่แบบ ขอบปากเนี่ย เหมือนกับมีฟิลเลอร์อยู่ข้างในยังไงไม่รู้ มันรู้สึกชาๆ เหมือนรู้สึกชาๆบานๆไงไม่รู้ <laughs> เหมือนปากบานอะ โอเค กินเสร็จแล้ว ใครอยากกินรีบไปหามากินเลยนะคะ นึกว่ามีกระเดือก <laughs> โอเค คลิปนี้ ก็จบเท่านี้นะคะ ไม่ได้ทำส้มตำโชว์ให้ดูเพราะว่าเคยทำไปคลิปก่อนหน้าโน้นแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็คงรู้วิธีการตำแล้วนะคะ ใครที่ไม่รู้วิธีการตำลองไปดูคลิปเก่าๆของ Tabtim ได้นะคะ ว่าตำยังไงเนาะ ลองดูแล้วก็ชอบรสชาติไหนก็ปรุงไปตามนั้นนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ เหนียงเริ่มมาแล้วเริ่มอ้วนแล้วกิน กินเยอะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ค่ะ